โหลโหลโหลโจ้สวัสดีครับจอวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวออนไลน์เราแรงทะลุนรกนะครับ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องคลิปครูจุ๋มนะครับ แห่งโรงเรียนสารสาสน์ราชพฤกษ์นะฮะที่มีดราม่าทำร้ายร่างกายเด็กอนุบาลหนึ่ง ก่อนอื่นเนี่ยคลิปก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงเรื่องของ ค่าเทอมโรงเรียนไปแล้วนะฮะเพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่าโรงเรียนเนี้ยมีค่าเทอมเนี่ยอยู่ใน rate ของโรงเรียนเอกชนที่มีทั้งภาค อินเตอร์แล้วก็ภาค ปกติให้เลือกเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าเทอมเนี่ยจะสูงกว่าโรงเรียนเอกชนทั่วไปอีกนะครับ ตอนนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยครูจุ๋มเนี่ย เขาไม่ใช่ครูหรอกครับเขาเป็นครูพี่เลี้ยงนะข้อมูลที่ได้มาเนี่ย จบแค่ ชั้นม.6 เท่านั้นนะฮะตรงนี้ก็ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็กำลังดำเนินการที่จะเอาผิดในเรื่องนี้ไปทางโรงเรียนอีกนะครับ ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยจากคลิปหลักฐานเนี่ย ก็ แจ้งไปแล้ว2ข้อหาคือทำร้ายร่างกายกับ2ทำร้ายร่างกายตามพรบคุ้มครองเด็กและยังมีอีกหลายข้อหาที่จะตามมาตามแต่ผู้ปกครองแต่ละคนที่จะได้คลิปของครูจุ๋มที่ไปทำร้ายเด็ก เพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ ถือว่า อ่วมครับล่าสุดก็มี คลิปของครูชาวต่างชาตินะครับชาวฟิลิปปินส์ที่ชื่อว่ามาวินนะฮะในห้องเรียนที่ทำท่าเหมือนผลักหัวเด็ก ห้องเดียวกับครูจุ๋มเลย ก็สันนิษฐานได้ว่าในห้องเรียนนี้ไม่มีใครห้ามปรามอะไรกันเลย สุดท้ายแล้วเนี่ยครูต่างชาติฟิลิปปินส์เนี่ย ถูกตรวจสอบว่าเป็นต่างด้าวนะครับ ก็คือเข้ามาในประเทศไทยด้วยวีซ่านักท่องเที่ยวแล้วก็มา ทำอาชีพครูผิดกฎหมายนะครับโดนปรับไป 5,000 บาทนะฮะส่วนเรื่องผลักหัวเนี่ยยังไม่ได้มีรายงานนะครับ เนี่ยในคลิปเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ครูจุ๋มเนี่ยทำอะไรกับ เด็กๆไว้บ้างนะฮะผู้ปกครองถึงเดือดดาลขนาดนี้ วีรกรรมครูจุ๋มเนี่ยมีการ เก็บถาดอาหารของเด็กเนี่ยให้กินไปแค่5นาทีหรือ7นาทีเท่านั้น ช่วงพักคุณลองคิดดูนะผู้ใหญ่อย่างเรากินข้าวยังเป็นชั่วโมง แล้วเด็กอนุบาลอ่ะเขาก็ยังไม่ได้แบบ กิน แบบรับผิดชอบในเรื่องเวลาขนาดนั้นเขาก็อาจจะมีกินเลอะกินเปื้อนครูจุ๋มให้กินแค่ 5-7 นาทีเก็บเลยเด็กบางคนยังไม่อิ่มเนี่ยเก็บละ เหมือน ก็อย่างที่บอกแกบอกว่าแกมีอาการคล้ายๆเครียดแล้วก็มีภาวะอะไรต่างๆที่ สื่อให้เห็นว่าแกควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะมีเครียดแม่ป่วยคืออะไรแล้วก็มาลงที่เด็กเพราะฉะนั้นเนี่ย1ไม่ได้มีวุฒิการเป็นครูจบแค่ม.6 2ทำร้ายร่างกายเด็กแล้วก็ผิดละตรงนี้ นะครับมีการเอายาดมเนี่ยในคลิปป้ายตา เด็กนักเรียน คือทำไปเพื่อ นะเด็กอนุบาลหนึ่ง คือจะมาอ้างว่าเครียดหรืออะไรแล้วมาลงกับเด็กมันไม่ถูกอ่ะมันไม่สมควรที่จะไปลงกับใครทั้งนั้นนะฮะคุณมีปัญหาครอบครัวเนี่ยคุณก็ไปจัดการ ความรู้สึกหรืออารมณ์ของตัวเองเองนะฮะตรงนี้โรงเรียนเนี่ยเขาจ้างคุณมาทำงาน เขาจ่ายเงินเดือนให้ แล้วก็ไม่ใช่โรงเรียน รัฐ หรือว่าสอนฟรี เป็นโรงเรียนเอกชนที่ค่าเทอมเนี่ย ในภาคอินเตอร์เนี่ยครึ่งแสนนะฮะสำหรับเด็กอนุบาลเนี่ย แล้วคุณไปทำอย่างนี้กับลูกเขาเนี่ยผู้ปกครองใครเขาจะยอมครับตรงนี้ต้องรับ เคราะห์รับกรรมรับผลการกระทำของตัวเอง ที่เกิดขึ้นนะฮะ ก็คิดเห็นยังไงกับ คลิปของครูจุ๋มนะครับผมไม่สามารถลงคลิปได้เพราะว่ามันเป็นคลิปความรุนแรงผมต้องเบลอนะ เป็นคลิปความรุนแรงแล้วก็มีฉากอะไรที่มันผิด ข้อกำหนดของ YouTube เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะเห็นคลิปกันแล้วผมลงให้เบลอๆได้นะฮะคิดเห็นยังไงก็พูดคุยกันนะฮะในใต้คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง